สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้จะมาตำส้มตำ ลาวๆนัวๆแซ่บๆนะจ๊ะทุกคนจ๋าอ่ามาดูกันมาดูวิธีการตำกันแต่ขั้นตอนแรกก็ตำพริกไปเลยค่ะ เผ็ดๆจัดจ้านไปเลยจ้า อาจ้าตำพริกเสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเทศใส่มะนาวใส่ปลาร้าผงชูรสน้ำตาลค่ะคลุกเคล้าแบบแซ่บๆนัวๆไปเลยจ้า พอโขลกเข้ากันเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะเอาเส้นมะละกอลงกันจ้าโขลกคลุกเคล้าเสร็จแล้วก็เอาเส้นมะละกอลงจ้าเอาลงไปเลยค่ะเลิศๆเลยค่ะเออลงอีกค่ะลูกลงอีกค่ะเลิศค่ะ อะโคลกกันทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะทุกคนค่ะ อ่ะ อ่ะยั่วค่ะหญิงเยอะค่ะยั่วยั่วค่ะยั่วยั่วเออเลิศเลิศ อะโคอีกค่ะลูกโคอีกค่ะ อะโคค่ะทุกคนอะค่ะโคอีกค่ะเออเลิศเลิศเลิศค่ะอ่าเป็นอาเสร็จสิ้นจ้ายังนัวไม่พอค่ะใส่ปลาแดก ปลาแดกตอนลงไปอีกค่ะเออเลิศเลิศอ่ะตอนตอนค่ะเน้นตอนค่ะเน้นตอนค่ะ อ่ะเลิศเราลาวไปเลยจ้ะเลิศอ่ะยั่วยั่วค่ะลูกทีนี้ยั่วยั่วเออยั่วเข้าไปค่ะเออเอาสิ โอ้ยน่าทานมากทุกคนอ่ะอ่ะเสร็จแล้วก็ชิมต่อค่ะลูกชิมต่อค่ะเลิศหรือยังคะอ่ะชิมต่อ ชิมเลยค่ะ เออเลิศเลิศเลิศไหมเอออ่ะยั่วต่อค่ะยั่วต่อค่ะอ่ะ อ่ะเลิศแล้วก็ไปอันเสร็จสิ้นจ้าหน้าตาน่าทานไหมจ้าเดี๋ยวใส่จานกันนะคะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วจ้าหน้าตาน่าทานไหมคะ ตำเราๆบ้านเราเลยนะคะอีสานของแท้ค่ะปลาแดกดิบแซ่บนัวแซ่บนัวค่ะเลิศทุกคน อ่ะเดี๋ยวมาทานกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอตัวทานแซ่บๆก่อนนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะใครที่ดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาตำ เลิศๆให้ทุกคนดูอีกนะคะแซ่บๆนัวๆค่ะดูดูดูนัวๆค่ะแซ่บๆค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ